ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 เดือน 11 นะครับ 66 วันนี้นะครับ ผมจะมาเผยสูตร ดินพร้อมปลูกนะครับ ที่เขาสามารถทำขายได้เลย แล้วผมก็ทำการทดลองนะครับ พอดีไปซื้อเข่งมาไว้เยอะเลยครับ เข่งลูกได้25 บาทนะครับ อยู่หน้าโลตัสนะครับ ก็คุณภาพค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ก็ขาดง่ายหักง่ายผุง่ายนะครับ เป็นพลาสติก บางๆนะครับ อายุประมาณสัก1 ปีนะครับสำหรับเข่งมันบางนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง นี่ครับประมาณนี้ครับ เข่งประมาณนี้เบามากเลยนะครับ ตาก็จะเป็นห่างๆประมาณนี้แหละนะครับ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้สูงประมาณสัก 40 เซนเลยไม้บรรทัดสักหน่อยนึงนะครับเหมาะสำหรับ1 ปีก็คือทิ้งเลย แล้วก็เหมาะสำหรับการตัดนะครับ หลังจากที่นำลงทุเรียนลงปลูกนะครับ ไม่เหมาะที่จะเอาไว้เป็นปี 2 ปีนะครับ ทุเรียนเข่ง นี่คือเข่งที่เตรียมไว้ซื้อมา10 ใบนะครับ10 ใบ สำหรับโฟกัสหลักๆ วันนี้นะครับ จะมาผสมดินพร้อมปลูกให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบ ก็ไม่ต้องดูที่สูตรไหนอย่างไรนะครับ สูตรต่างๆ ผมได้ทำไว้นะครับ หลายคลิปแล้วก็ทำการทดลองแต่สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่ใช้ประจำในเมื่อลงดินก็ตามในเข่งก็ตามผมก็จะใช้สูตรนี้นะครับ ถือว่าเป็นโอเคที่สุดสำหรับสวนของผมเองนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นมะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับ นี่ครับนี่เป็นเข่งแบบนี้แหละครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ เข่งนี้ผมใช้ตัวเข่งนี้เป็นเข่งตวงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกว่าดินตรงนี้แสงส่องนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมะพร้าวสับนะครับ สับหยาบนะครับ ไม่ใช่ละเอียดไม่ใช่เป็นขุยมะพร้าวที่ว่าเป็นผงนะครับ ตัวนั้นมันอุ้มน้ำนะครับ ผมลองทำดูแล้วมันไม่โอเค แต่โอเคแต่ต้องปรับส่วนผสมอื่นๆนะครับ แต่จะใช้สูตรนี้ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น มันจะมีรายละเอียดอยู่ในตัว หันมาในขุยมะพร้าวตรงนี้นะครับ ผ่านการใช้มาแล้วนะครับนี่ผ่านการใช้มาแล้ว 6 เดือนนะครับ ผมได้มาจาก ที่เขาปลูกสับปะรดสีนะครับ ปลูกสับปะรดสีก็จะมีปุ๋ยเม็ดสีเหลืองๆนี่ครับ เป็นปุ๋ยแบบนี้ที่เขาเลี้ยงสับปะรดมานะครับ แล้วก่อนที่เขาจะลงปลูกเขาก็ผ่านกระบวนการแช่น้ำเอาสารแทนนินออกเรียบร้อยนะครับ แต่ก็มีเม็ดปุ๋ยที่ว่าเป็นปุ๋ยสีเหลืองๆนี่ครับยังมีอยู่อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเพื่อนสมาชิกไม่มีก็ซื้อแบบนี้แหละครับ มาแช่น้ำไว้สัก2น้ำนะครับ2 คืนแล้วก็เทออกแล้วก็ตามน้ำอีกเพื่อไล่สารฝาดเขาเรียกว่าสารแทนนินนะครับ เอาออกนะครับ ผมใช้ตัวนี้อยู่3ส่วนนะครับ เอาถังเอาตะกร้าตัวนี้เป็นตัวตักนะครับ ก็ตักอยู่3ตักแล้วผมก็เทลงไปนะครับ แต่เห็นเหลือนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ข้างล่างก็มีนะครับ นั่นคือ3สูตร3ส่วนนะครับ ถัดมาครับ2ส่วนจะเป็นดินนะครับเพื่อนสมาชิกดินตัวนี้นะครับเป็นดินที่ผมหมักไว้กับแกลบนะครับดินนะครับตัวนี้แล้วก็ ผ่านไป6เดือนแล้วนะครับเนี่ยดินเป็นดินนะครับดินนั้นให้ใช้2ส่วนนะครับเพื่อนสมาชิกดินใช้2ส่วน นะครับดินนี้เป็นดินเอาที่สวนที่อะไรก็ได้ขอให้เป็นดินร่วนซุยนะครับแต่บังเอิญว่าดินที่ผมซื้อมามันเป็นดินธรรมดาก็เลยทำการหมัก <coughs> ถัดมาครับ <coughs> ตัวนี้ประมาณครึ่งส่วนนะครับครึ่งส่วนก็คือครึ่งถังตัวนี้เป็นขี้เถ้านะครับขี้เถ้าที่เขาเผาไม้นะครับผมไปซื้อมาแต่ผมทำการหมักไว้ผมก็ไม่ได้หมักนะครับผมทิ้งใส่ถุงไว้นะครับปีหนึ่งแล้วนะครับให้มันโดนน้ำโดนแดดนู่นนี่นั่นไปนะครับตัวนี้มีพวกที่ว่าซิลิก้านะครับ ตัวนี้นะครับผมใส่แค่ครึ่งเดียวนะครับเพื่อให้มันเป็น ส่วนหนึ่งของดินนะครับแต่ถ้าคลุกเข้ากันเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากจะทำให้มันหลายขั้นตอนนะครับก็สามารถคลุกเข้าได้กันนะครับ2ส่วนกับพร้อมกับดิน อีก1ส่วนนะครับอีก1ส่วนก็จะเป็นขี้ไก่แกบนะครับเนี่ยขี้ไก่แกบนะครับ1ส่วนก็คือ1อัตราส่วนนั่นเองนะครับขี้ไก่แกบตัวนี้นะครับเป็นไก่อะไรก็ได้นะครับแต่ขอให้มั่นใจว่าเป็นขี้ไก่ไม่มีโซดาไฟนะครับตัวนี้ผมหมักมาแล้วนะครับ6เดือนนะครับ จนจะกลายเป็นดินแล้วนะครับไปดูคลิปเดิมที่ผมทำการหมักผมใส่อะไรบ้างนะครับค่อนข้าง มีหลายอย่างอยู่นะครับในเรื่องนี้ก็ย้อนดูคลิปเดิมนะครับในเรื่องของขี้ไก่แกบตัวนี้1ส่วนสรุปก็จะเป็น3 2 1นะครับนั่นคือสูตรที่ผมแนะนำเพื่อนสมาชิก บางส่วนไปบ้างแล้วนะครับแต่วันนี้จะทำให้ดูนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอินทรีย์วัตถุนะครับเนี่ยอินทรีย์วัตถุก็ใช้สูตรนี้จะเป็นสูตรที่โอเคนะครับ แล้วถัดไปก็จะเป็น แรงเสริมนะครับแรงเสริมก็คือ1จะต้องใช้ฮิวมิกนะครับเพื่อนสมาชิกต้องใช้ฮิวมิกโดยเฉพาะท่านใดที่ลงเข่งนะครับทุเรียนจะโตเร็วนะครับฮิวมิกผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับจากการที่ผมทำการราดโคนนะครับไม่มีผลกระทบใดๆมีแต่ใบเขียวชูชันงดงามนะครับข้างหลังไม่มีอะไรก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะใส่อยู่ประมาณสัก 4-5 ช้อนโต๊ะนะครับผสมน้ำนะครับนี่ลิตรนี้แหละครับลิตร4ลิตร5ลิตร6ลิตรนะครับตัวนี้เป็นของ6ลิตรนะครับประมาณนี้ก็ใส่ประมาณนี้เอาไว้ลดนะครับ และถัดมาก็จะเป็นสารเร่งรากนะครับ B1 นั่นเองนะครับราคา140 บาท B1 ไม่แพงนะครับ B1 สารเร่งรากนะครับ สารเร่งรากถ้าผสมแล้วควรจะลงเอาทุเรียนลงเข่งหรือเอาไปใช้เลยนะครับไม่ควรที่จะหมักไว้นานนะครับเพราะว่าการหมักไว้นานพวกสารต่างๆนี้นะครับมันอาจจะลดประสิทธิภาพลงนะครับ ถัดไปนะครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเสริมเติมให้รากเดินเร็วนะครับแล้วก็ใบเขียวใบงามก็คือ อะมิโนนะครับเป็นอะมิโนผงอะมิโนผงนะครับผมใช้อะมิโนผงนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับแต่บังเอิญว่าผมสั่งซื้อพร้อมกันกับฮิวมิกนะครับมันก็เป็น ของทองกาวนี่แหละ แต่เอายี่ห้อไหนก็ได้นะครับเนี่ยผมเพิ่งจะเอามาใช้เป็นครั้งแรกของทองกาวนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับ ส่วนมากผมก็จะทำการทดลองผมจะไม่ค่อยยึดติดกับยี่ห้อเท่าไหร่นะครับ ก็ทดลองไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลายๆอย่างเผื่อมันอาจจะ โอเคที่สุดอย่างนี้เป็นต้น ผมคิดว่ามันหลายๆอย่างมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณนี้ ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวนี้ครับเป็นสมาชิก เป็นจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์อันนี้ผมทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ หรือจะใช้เป็นของไตรโคโดมาก็ได้นะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับ ก็ให้ใส่เพื่อที่ไปกำจัดในเรื่องของเชื้อราทางดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือจะเป็นของ BS ก็ได้นะครับเอ๊ะผมติดมาด้วยไม่แน่ใจอยู่ตรงไหนนะครับของ BS Bacillus subtilis นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าซองหน้าจอให้นะครับบังเอิญว่ายังดูแล้วน่าจะอยู่อีกถุงหนึ่งนะครับ ก็คงจะเป็นประมาณนี้แล้วก็คลุกเข้าเข้ากันให้ดีๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาสิ่งที่เป็นผงทั้งหลายทั้งมวลนี้ผสมใส่บัวนะครับ ใส่บัวแล้วก็ราดแล้วก็คลุกเข้าเข้ากัน หลังจากนั้นก็นำเอาไปปลูกนะครับ ก็จะเอามาใส่เข่งก็จะเป็นลักษณะเข่งประมาณนี้ แล้วก็เอาทุเรียนลงเข่งนะครับ หรือถ้าไม่ลงเข่งก็สามารถเอาดินพวกนี้โรยตรงที่บริเวณทรงพุ่มนะครับ โรยบริเวณทรงพุ่มก็จะทำให้ทุเรียนนั้นนะครับ งามแล้วก็มีสารอาหารครบถ้วนมีอินทรีย์วัตถุนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าโรยตัวนี้ไปแล้วใส่ปุ๋ยเนี่ย พวกสารอาหารพวกที่ว่าเป็นฮิวมัสฮิวมิกทั้งหลายทั้งมวลนะครับ มันจะไปซึมซับ พวก ปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็ตามนะครับ มันจะ ยึดสารอาหารไว้ในส่วนที่เป็น ฮิวมิกฮิวมัสพวกนี้ได้นานนะครับ ก็จะทำให้เราไม่เสีย ละลายไปกับน้ำหรือระเหยไปในอากาศนะครับ มันเป็นสิ่งที่ยึดตรึงกันนะครับ มันเกาะตึงกันไว้นะครับ นั่นคือในเรื่องของ ดินที่มีฮิวมัสฮิวมิกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คงเดี๋ยวก็คงจะใช้ ขอเวลาในเรื่องของการคลุกเข้าเข้ากัน สูตรผสมทั้งหลายทั้งมวลก็บอกชัดเจนแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ เชื้อจุลินทรีย์นะครับ จะเอา BS ก็ได้ หรือจะเอาไตรโคโรมาก็ได้ ถ้าไม่มีก็เอาใช้ตัวนี้ก็แทนก็ได้นะครับ เป็นน้ำ หน่อกล้วยนะครับ ผม ทำไว้นะครับ เหลือนิดหน่อยนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ มี 1 2 3 4 5 อย่างนะครับ ส่วนที่ผสมน้ำราดมีอยู่ 5 อย่าง ส่วนในดินนี้ก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ 3-4 อย่างนะครับ ก็จะมีขุยมะพร้าว มีดิน แล้วก็มีขี้ ขี้ไก่แกบหรืออาจจะใช้ขี้วัวหมักก็ได้นะครับขี้วัวขี้หมูหมักก็ได้ทั้งสิ้นนะครับขอให้เป็นมูลสัตว์แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นขี้เถ้านะครับ4อย่างก็คลุกเข้ากันนะครับเอาไว้สำหรับในการที่จะปลูกทุเรียน อาจจะปลูกไม่มากนะครับ2ต้น3ต้นเอาไว้กินหรือจะลองปลูกทุเรียนลงในเข่งอย่างนี้ดูนะครับหรือจะไปเสริมโคกทุเรียนนะครับแต่ไม่เหมาะที่จะเอาไปปลูกเป็น5ไร่10ไร่นะครับคงจะทำแบบนี้ไม่ไหวสำหรับที่เป็นพืชทางเศรษฐกิจทางทำธุรกิจนะครับแต่สำหรับในการใช้นะครับใส่พืชผักที่เล็กๆน้อยๆอยู่ตามรั้วตามสวนก็เหมาะที่สุด สำหรับสูตรนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็รอติดตามว่าผลจากการใส่มันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมจะทำการทดลองให้เพื่อนสมาชิกต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ